รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนัดพบคนดีวันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมใน แบบฉบับแบบสบายๆสไตล์ของคนใกล้ตัวหรือว่าวิถีชีวิตประจำวันที่เราเรียกว่าไลฟ์สไตล์นะครับว่าเป็นอย่างไร ก็คือส่วนใหญ่เราดำเนินชีวิตประจำวันตื่นเช้าขึ้นมาใช้ชีวิตไปที่ทำงานอะไรต่างๆเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เราจะต้องเจอกับ ผลพวงของนักการตลาดที่อยู่เบื้องหลัง นะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามก็ต้องย่อมที่จะมีเรื่องราวของการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะธุรกิจนั้นก็คือเรื่องของการค้าเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอบุคคลที่เขาเป็นนักธุรกิจนักธุรกิจก็คือนักการตลาดนั่นแหละแต่เพียงแต่ทำเองหรือจะจ้างคนอื่นมาทำ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวนี้ความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการตลาดนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับจากการตลาดที่เขาเรียกว่าออฟไลน์ มากลายเป็นออนไลน์ นะครับ ออฟไลน์ก็เรียกกันว่าเดินชนกันเลยนะครับเห็นเห็นกันแต่ออนไลน์เดินนั่งอยู่คนก็สั่งซื้อทางคอมพิวเตอร์อันนั้นก็คือออนไลน์แต่ว่า ไม่ว่าจะออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ตามนะครับผู้ที่ดำเนินการอยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อให้ของขายได้ก็คือนักการตลาด นักการตลาดก็มีตั้งแต่ธรรมดาไปจนถึงผู้บริหารนะครับวันนี้ผมก็เลย ถือโอกาสมา สร้างสีสันมาคุยกับนักการตลาดบ้างคือคุณคมเกิดทรัพย์สวัสดีครับคุณคมครับ
สวัสดีครับคุณดอยครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
เมื่อกี้ที่เกริ่น เรียกว่าเปิดหัว
ครับ
ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังกันเนี่ยนะก็มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆการตลาด
ใช่ครับ
คุณคมเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคน พื้นฐานเป็นคนอยุธยาแต่ก็มาโตที่กรุงเทพ
พื้นฐาน อำเภออะไรนะครับ
อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยาครับ
เกิดที่อำเภอผักไห่
มาเกิดที่กรุงเทพแต่คุณพ่อคุณแม่เป็นคนอยุธยาแล้วก็ย้ายครอบครัวจากอยุธยามาอยู่กรุงเทพทั้งหมด
อ๋อ มาอยู่กรุงเทพ
ครับ
แล้วจริงๆเนี่ยชีวิตเนี่ยใฝ่ฝันอยากเป็นอะไรกันแน่
แหมถ้าบอกอยากเป็นนะครับผมอยากเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทย <laughs> แต่ก็คงไปไม่ถึงแล้วครับ
นะ ก็ทุกคนมันก็คิดได้
ใช่
นะครับแต่ถ้าได้เป็นจริงๆแล้วบางคนก็อยากจะไปแต่ไปยาก
มันไปยากครับใช่
เป็นแล้วเนี่ยจะไปอื่นแต่ไปยาก
มันแค่ความฝันมันแค่ความฝัน
เอาละอันนั้นก็ช่างเหอะนะครับแหมคิดตรงกันเลยนะ
<laughs>
<laughs> เอาทีนี้คุณคม เรียนมาทางด้านไหน
เรียนมาทางการตลาดครับ
อ๋อเรียนด้านการตลาด
ใช่ครับ
ใช่ไหม เรียนด้านการตลาดแต่ว่าระหว่างเรียนกับลุยเนี่ยคิดว่าอันไหน
โอ้โหลุยนี่น่าจะเยอะกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคปฏิบัติซะส่วนใหญ่เพราะว่าการตลาดจริงมันคือต้องเอาตัวให้รอดนะเอาชีวิตให้รอด
ลุย ใช่ไหม อ่า ครับ
สินค้าต้องขายให้ได้
อ่า
นะฮะแล้วก็มีรายได้เข้ามาพอที่จะเลี้ยงครอบครัวและตัวเองให้ผ่านไปได้ในแต่ละเดือน
ครับการตลาดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเซลแมนใช่ไหม
เซลแมนเลยครับ
ขายตู้เย็นพัดลมเตารีด
ครับใช่ใช่
แบบผ่อน เคยไหม
น่าจะเคยขายที่นอนฮะ
<laughs> ขายที่นอนนะ
แบกที่นอนขายครับใช่
อ๋อเคยอยู่
เคย
ไล่มาก็แล้วกันว่าในชีวิตนี่ เคยทำงานค้าขายอะไรบ้างหรือว่า
เอาตั้งแต่สมัยเรียนเนี่ยนะฮะผม
งานบริหารมาก่อน อ่า
ใช้การตลาดเนี่ย จ่ายค่าเทอม
อ่า
ก็คือตอนสมัยเรียนเนี่ยค่าเทอมตอนนั้นผมติดค่าเทอม ตอนเรียนพาณิชย์อยู่ประมาณ 8,000
ยังไม่มีกยศ
ไม่มีครับผมตอนนั้นผมติดค่าเทอม3เทอมอยู่ 8,000 กับโรงเรียนล่าสุดที่ผมเรียนจบปวชนั่นคือพนมเทคนิคพาณิชยการ
พนมเทคนิคพาณิชยการ
พนมเทคนิค
ค้างค่าเทอม
ตรงประชาชื่นนี่แหละ
อ่า
3เทอมเนี่ยอาจารย์ก็เดินบอกว่าเอ้ย ถ้าไม่จ่ายค่าเทอม3เทอมเนี่ยไม่ได้สอบ final นะ
อ่า
บังเอิญวันนั้นโชคดีฮะเพื่อนเนี่ยเอาภาพทีวีสี14นิ้วมาให้เป็นภาพเป็นรูปภาพทีวีสี14นิ้วมาให้
อ่า อ่า
ผมก็เลยบอกเฮ้ย ขอก่อนได้ไหม
อ่า
เสร็จแล้วก็เอาภาพทีวีสีเนี่ยไปเดินบอกเพื่อนในห้อง
อ่า อ่า
เฮ้ย มีทีวีสี14นิ้วตอนนี้อยู่แต่ตอนนี้
อ่า
อยากจะขายแต่
อ่า
จะมาจ่ายค่าเทอม
อ่า
เอางี้แล้วกันเพื่อนเนี่ยช่วยซื้อคนละ20 บาท ออกมาเป็นเบอร์3ตัวท้าย
อ่า อ่า
รางวัลที่ 1ก็ถ้า
อ่า
1,000 เบอร์เนี่ยมันจะได้เงิน 20,000 เอาไปซื้อทีวีสีเนี่ย
อ๋อ
12,000 เหลือ 8,000 มาจ่ายค่าเทอม
ขายเรียกว่า ไอ้นี้เขาเรียกว่าขายอะไรนะ
ขายไอเดีย
ฉลาก
ขายสลากไอ้3ตัว
อ่า
เลขท้าย3ตัว
อ่า
ก็ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยซื้อ ทีวีสีจากรูปภาพ
อ่า
ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เขายังไม่รู้เลย
ก็แสดงว่าทั้งโรงเรียนเนี่ยต้องซื้อตัวเลขจากคุณทั้งหมดเลยเหรอเพื่ออยากได้ทีวีสี
ก็อย่างในราคา20 บาท
อ่า
ถูกไหมปรากฏว่า ขายไปทั้งหมดเนี่ย920 เบอร์
อ่า
980 เบอร์
อ่า
ไม่ถึงพัน
อ่า
แล้วก็ไอ้เลขที่เหลือ20 เบอร์เนี่ย
อ่า
ไม่มีคนถูก
อ่า
ก็เท่ากับผมเนี่ย ได้เงินตรงส่วนที่ขายเนี่ยเอามาจ่ายค่าเทอม
อ่า
โดยที่ไม่ต้องซื้อทีวีให้เพื่อน
อันนั้นคือครั้งแรกเรียกว่าเอาตัวรอดโดยการคิดการตลาดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าลำบาก
มันก็อยู่ในวิกฤตตอนนั้นที่ต้องเอาค่าเทอมมาจ่ายเพื่อจะได้สอบ final กับโรงเรียน
จำไม่ลืมทำอะไรต่อ
ก็หลังจากนั้นก็ ออกมาจาก พอเรียนจบ
อ่า
ก็เริ่มมาทำงานเป็นนักการเดินหนังสือ
อ่า
ในบริษัทในเครือของไทยสมุทรพาณิชย์ประกันภัย
เป็นเจ้าหน้าที่เดินเอกสาร
เดินเอกสาร
ภายในบริษัทไทยสมุทร
ใช่ในเครือไทยสมุทรตอนนั้นก็ในเครือมีทั้งหมด40บริษัท
อ่า อ่า ครับ
ก็จะมีตึกประมาณสัก 3-4 ตึก
อ่า
สตาร์ทงานครั้งแรกผมได้เงิน
อ่า
6,500 บาท
แล้วก็ทำอยู่นานไหมครับ
ทำอยู่ ประมาณ2ปี ในตำแหน่งนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็จนครบ10ปีเนี่ยได้ขึ้นเป็นรองหัวหน้าแผนกรถยนต์
อ่าดูแล็ยานพาหนะทั้งหมด
ก ดูแลยานพาหนะมีคนขับรถประมาณสัก80คน
อ่า
มีรถ200คัน
เราดูแลทั้งหมดเลย
เราดูแลบริการให้บริการทั้งหมดเลยในเครือ
อ่าอันนี้ก็คืองานบริการ
งานบริการ
ถ้าเป็นกิจการที่เราได้บริการแบบนี้ป่านนี้ก็เป็นเศรษฐีไปแล้ว
โอ้โหแล้วก็มันก็คือเกิดวิกฤตอีกเหมือนกันตอนนั้นก็คือว่า
อ่า
เรามานั่งคิดแล้วก็มีความฝันนะว่าโอ้โหเราต้องตื่นทำงานตีห้า
อ่า
ออกจากบ้านตีห้าเลิกงาน 4 ทุ่มทุกวัน
อืม ครับ
นะครับเงินเดือนก็ ล่าสุดสุดท้ายก็ 12,000 บาท
อ่า
แต่ก็มีความฝันว่าอยากจะมีบ้านมีรถ
12,000 บาทนี่ 20 ปีมาแล้ว20 ปีมาแล้ว
20 ปีมาแล้วก็มีความฝันว่าอยากจะมีบ้านมีรถเหมือนคนอื่นเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอา
อ่า อ่า
ไปวัดดวงดีกว่าลาออก
อ่า
นะครับแต่ตอนนั้นเน่ยเริ่มทำมีธุรกิจเครือข่ายเข้ามาในชีวิตแล้ว
ครับ อ่า
ก็บริษัทตอนนั้นก็คือ AWAM นั่นแหละ Amway
อ่าอ่าเอแวม
นะก็เลยตัดสินใจลองไปลองทำดู
ใครก็ตามที่เริ่มต้นธุรกิจกับแอมเวย์เนี่ยถือว่ามีพื้นฐานรากฐานที่แน่น
ครับ
ส่วนมากคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายจำนวนมากระดับผู้นำเนี่ยจะมีพื้นฐานมาทางแอมเวย์ถือว่าเป็นองค์กรที่สร้างคนดีนะ
ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นบริษัทแรกๆที่เข้ามาในเมืองไทย
อ่า อืมอืม
ก็ไปวัดดวงดูก็เปิดศูนย์ทำสาธิตสินค้าทำเองหมด
อ่า
จนมีความรู้สึกว่า การขายของเนี่ยซึ่งมีรายได้เงินเดือนตอนนั้น10,000 กว่าบาทแต่พอเราทำธุรกิจเครือข่ายที่ชื่อ Amway เนี่ยเราสามารถสร้างรายได้เพียงแค่เดือนเดียว
อ่า
เป็นหลัก 30,000 40,000 ในการขาย
อ่า ครับ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นทางรอด
อ่า
โดยที่ไม่ต้องไปลูกจ้างใคร
อ่า
ก็เลยตัดสินใจลาออก
อ๋อ
เลยนะครับและตอนนั้นพอทำสักพักหนึ่งก็มีบริษัทขายที่นอนที่เป็นธุรกิจเครือข่ายตัวหนึ่งเข้ามาชื่อว่าบริษัทนิเคน
อ๋อ
ผมก็เลย
แสดงว่าชีวิตเนี่ยหลังจากล่องลอยอยู่ข้างนอกเนี่ยถูกม้วนมาอยู่ใน
ใช่ ธุรกิจเครือข่าย
ธุรกิจเครือข่าย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วได้อะไรบ้างจากธุรกิจเครือข่ายตอนนั้น
ก็ตอนนั้นเป็นช่วงพลเอกชาติชายชุนวัน
อ่า
ก็เป็นวิกฤตเศรษฐกิจที่ถือว่าที่ดิน เป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
อ่า
ผมเองก็เป็นพนักงานคนหนึ่งที่โชคดีในตอนอยู่ไทยสมุทรก็ซื้อที่ดินไว้แปลงหนึ่ง
ครับ
ตอนนั้นซื้อไว้ประมาณ30ตารางวา 33ตารางวาในราคา
อ่า
300,000 บาท
อ่า
พร้อมบ้านหนึ่งหลังเล็กๆพอทำธุรกิจเครือข่ายตัวชื่อว่านิเคนเนี่ย
อ่า อ่า
ได้สักพักหนึ่งประมาณ 3-4 เดือนได้เงินมาก้อนหนึ่งประมาณ 400,000 ก็เลยเทบ้านหลังนั้น
อ่า อ่าอุ้ย400,000นี่ได้ทำนานเท่าไหร่
ประมาณ3 เดือน
แสดงว่าธุรกิจเครือข่าย ที่มีพื้นฐานที่ดีนะไม่ใช่เครือข่ายล่องลอยนะเอาเครือข่ายที่มั่นใจว่าชัวร์มีอนาคตผู้บริหารน่าเชื่อถือ
ครับ ครับ
สามารถทำเงินได้ขนาดนั้นเนี่ย
3 เดือนได้มา 400,000 เปลี่ยนชีวิตเลยก็เลยมาเทบ้านหลังนี้แล้วผ่านไปประมาณแค่ไม่เกิน3
อ่า
เดือนก็มีคนมาขอซื้อบ้านหลังนี้ในราคา
อ่า อ่า
1.9 ล้าน
อ่า
ผมก็เลยเฮ้ย ธุรกิจที่ดินทำไมมันดีขนาดนี้ถึงว่าก็เลยตัดสินใจขยายพื้นที่เล็กๆไปซื้อบ้านเดี่ยว
อ่า อ่า
นะฮะแล้วก็แต่งงานต่างๆมีครอบครัวไปอยู่แถวสะพานใหม่ตรงซอยฐานอากาศซอย 52พอทำมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่า
ครับ อ่า
เริ่มมีทุนเริ่มมีรายได้ก็เริ่มไปรับเหมาก่อสร้างสร้างฐานะอะไรต่างๆ
อ่า อ่า อ่า
แต่ด้วยความประสบการณ์ต่างๆพอเราไปทำ
อืม
มันก็ไม่เหมือนอย่างที่เราคิดนะ
นั้นทำอะไรเนี่ยต้องเรียนรู้สร้างประสบการณ์อย่าทำเพราะอารมณ์
อย่าทำเพราะอารมณ์
ถ้าอารมณ์เมื่อไหร่เจ๊งทันที
<laughs> เจ๊งทันที
แล้วตกลงเจ๊งหรือเปล่า
เจ๊งครับ <laughs> เจ๊งอย่างที่ต้องการ
อ๋อ แล้วทำไงแก้ไขปัญหาชีวิตยังไง
ก็ กลับมาสู่ธุรกิจเครือข่ายใหม่
อ่า
ก็เริ่มมาจับ พอใครแนะนำธุรกิจเครือข่ายก็ลองเข้าไปศึกษาเข้าไปทำจนวันหนึ่งเนี่ยเข้ามาเป็นผู้บริหาร
อ่า
นะในบริษัทธุรกิจเครือข่ายของทางคุณพันเลิศใบหยก
อ่า
นะอันนั้นก็มีการติดต่อทาบทามเราก็มีประสบการณ์เขาก็นัดหมายเข้าไปคุย
อืม
แล้วก็บริหารจัดการก็ประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับแต่พอทำไปสักระยะหนึ่งมันก็มีปัญหาเกี่ยวกับผู้บริหารที่อาจจะไม่เข้าใจธุรกิจนี้ดี
อ่า ครับ
เราก็ต้องจับมือแยกทางกันไป
คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมองที่เงินก่อน แต่ก็
ธุรกิจที่ใช่
ถูกไหมธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นงานบริหาร อารมณ์บริหารนิสัยบริหารความจริงใจให้กับทีมงานถูกไหม
ครับ ถูกครับ
ถ้าใครทำธุรกิจเครือข่ายหวังแต่เงินอย่างเดียวแล้วก็ดูเครือข่ายของเราเป็นเพียงแค่เครื่องตอบสนองต่อความต้องการของเรา
ใช่
เครือข่ายอยู่ได้ไม่นาน
ถูกต้อง
ใช่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามองแต่เรื่องเงินอย่างเดียว
อ่า
มันต้องมองวิสัยทัศน์
อ่า
นะ vision เจ้าของสินค้า
อ่า
ที่เป็นสินค้าที่เป็นโอกาส
แล้วระยะหลังก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็มาทำธุรกิจเครือข่ายสายพันธุ์ของอเมริกายี่ห้ออะไรนะเห็นว่าทำอะไรเจนงเจเนสอะไรเนี่ย
เจอเนสเป็นธุรเจอเนสเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความงามซึ่งมันก็คงไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่
อ๋อเจเนส อ่า ซีรั่มอ่า
มันก็คงไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่เพราะว่า
อ่า
มีคนถามว่าโอ้โหหน้าตัวเรายังไม่ได้หน้าตาดีอะไรขนาดนี้แล้วไปทำธุรกิจความงามมันจะรอดเหรอ
อ่า
ซึ่งหลายคนก็เข้าใจอย่างนั้น
ทำนานไหม
ก็ทำอยู่6ปี
เหรอ6 ปีนี้ได้เงินประมาณเท่าไหร่
ทำอยู่ 6ปีก็ได้ประมาณ20ล้าน
6 ปีนี่นะ
ครับ
ทำธุรกิจเครือข่ายเจเนสได้ประมาณ20 ล้าน
20ล้าน
แต่ว่า
3ปีแรกได้มาประมาณ14-15 ล้าน
เหรอ
ครับ
แล้ว
มันก็
ก็รวยแล้วสิ
มีบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับรวยเพราะว่าส่วนใหญ่พอเราได้มาเนี่ยเราก็ไปลงทุนเกี่ยวกับ
มีบ้าง อ่า
ทำ marketing
อ่า
ทำสื่อโฆษณา
อ่า
ก็ไปสร้างทีมในต่างจังหวัดเดินทางไปค่าใช้จ่ายเดินทางไปต่างประเทศ
อ่า อ่า
ก็มีค่าใช้จ่ายพอสมควรก็ครึ่งๆนะฮะ
เขาก็จะให้เราไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่บางครั้งเราก็ต้อง
ใช่ไหม
support ตัวเองบ้าง
อ่า
ทีมงานไปเราก็ต้องไปด้วย
ก็ ถ้าเกิดว่าเราได้เงินสัก400,000ได้รางวัลไปอเมริกา ตื่นเต้น
<laughs>
ไปแล้วก็ช้อปปิ้งเสีย500,000
ก็อาจจะมีบ้าง
กลับมาเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นกันใหม่ก็มีบ้างมีประมาณนั้นฮะ
ประมาณนั้น ใช่ไหม
มีบ้าง
สรุปแล้วก็คือว่าถึงแม้จะรวยยังไง เขาก็พาเราไปจ่ายตังค์ที่ประเทศเขา
ไปจ่ายตังค์ต่างประเทศเขา
กลับมาก็ทำเริ่มต้นใหม่
แต่ก็ข้อดีคือเราได้มีเปิดหูเปิดตา
อ่า
ผมก็มีโอกาสได้ไปในอเมริกาใน3ครั้ง
อ่า
ในยุโรปก็ประมาณสัก 14-15 ประเทศ
ครับ อ่า
เอเชียนี่น่าจะเกือบหมด
อ่า
ก็นี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่ายที่เราเห็นได้เห็นบ้านเมืองของความเจริญต่างๆในต่างประเทศ
อ่า เพื่อมาพัฒนาตัวเองให้มันเจริญตาเจริญใจ
ถูกต้อง
ส่วนต่อไปจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมาว่ากันในตอนที่2นะครับท่านผู้ชมว่า ในช่วงที่2เนี่ยเดี๋ยวคุณคมเกิดทรัพย์เนี่ยทำอะไรต่อพักสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับผมอยู่กับนักการตลาดสร้างสรรค์ทำไมเราเรียกว่าสร้างสรรค์ เพราะว่าการที่คนเรา ไม่ว่าเราจะมีอาชีพอะไรแต่กว่าจะมาเข้าใจคำว่าการเป็นนักการตลาดแล้วก็หลงมนต์เสน่ห์ของการตลาดเพราะว่า ถ้าเป็นนักธุรกิจก็สามารถสร้างชีวิตได้เร็ว นักธุรกิจก็คือนักการตลาดใครเก่งเรื่องการตลาดคนนั้นก็สามารถสร้างรายได้ได้มากแล้วก็เติบโตได้เร็วแล้วก็แตกลายออกไปในการเป็นเจ้าของกิจการ นะครับบุคคลท่านนี้ที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือคุณคมเกิดทรัพย์ ที่ว่าเรียกเป็นนักการตลาดสร้างสรรค์ นะครับก็ได้ ฟังกันไปแล้วนะว่า ไม่ได้ตั้งใจหรอกนะครับแต่พอ มีการดึงดูดเข้าสู่แนวทางของการเป็นนักการตลาดก็เริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ เมื่อมีความคิดสร้างสรรค์ใครทำการตลาดเป็นชีวิตนี้ถ้าใครเข้าใจแล้วก็เป็นทางการตลาดไม่ต้องกลัวอดตายตราบใดที่ไม่ได้ พิกลพิการซะนะครับเราก็คุยกับคุณคมต่อนะครับว่าล่าสุดเล่าให้ฟังว่าธุรกิจเครือข่ายสายพันธุ์อเมริกาเจเนสใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ทำอยู่6 ปี
6 ปี
แล้วก็เลิก
เลิก
เพราะอะไรเลิกซะครับในเมื่อมันมีรายได้
ก็ไม่ได้เลิกทีเดียวก็ขายรหัสขายผลประโยชน์ขายธุรกิจ
อ๋อเรียกว่าขายธุรกิจ ก็เรียกขายธุรกิจให้คนอื่น
ขายธุรกิจไปให้กับคนอื่นไปต่อ
เพราะว่า
ก็ได้กำไรมาพอสมควรแล้วคิดว่ามันมีทางอื่นที่ไปได้ดีกว่า
อ่า
เรามองตลาดที่มันไปได้ดีกว่าเราก็เลยมาจับตลาดตัวใหม่
อ่า ก็เรียกว่าตอนนี้ เรียกว่าไปทำการตลาดแบบอิสระเลยทีนี้ถูกไหม
ๆใช่ถูกต้องครับพี่
แล้วนี่เหรอที่ว่าการตลาดอิสระเล่าให้ฟังนิดนึงเป็นซองอะไรนะมีทั้งเขียวทั้งสีน้ำตาลอะไรเงี้ยเป็นยังไง
นี่ก็เป็นกาแฟที่ชื่อว่าโควิดแม่
คุณทำเองใช่ไหมหรือว่าของกลุ่มแพทย์
ก็ไม่ฮะผม ได้รับการผลิตตัวนี้ก็มาจากนายแพทย์ประดิษฐ์เจริญพงศ์เป็นคน
คุณหมอประดิษฐ์
คุณหมอประดิษฐ์เป็นคน
ที่เป็นเจ้าของคลินิกศัลยกรรมความงามอลังการเนี่ยนะ
ใช่ MD คลินิกตรงลาดพร้าว71นะฮะ
ปากซอยลาดพร้าว 71 คุณหมอประดิษฐ์ท่านเชี่ยวชาญในเรื่องของการ
ปากซอยลาดพร้าว71 ใช่ครับ
ทำศัลยกรรมนะเก่งมาก
ก็ story เป็นอย่างนี้ฮะคุณหมอประดิษฐ์เนี่ยเผอิญมีญาตินะฮะมีญาติที่เป็นหมอด้วยกันเนี่ยอยู่ในคณะแพทย์ที่เป็นหน่วยงานรัฐที่บังเอิญไปค้นพบว่า
อ่า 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 อ่า
ในกระชายขาวเนี่ย
อ่า
มันสามารถต้านเชื้อไวรัสโควิดในห้องแลบ ในห้องวิจัย
หมายถึงว่าทำวิจัยทดสอบทางวิจัยออกมาว่าไอ้กระชายขาวเนี่ย
ใช่ ใช่
มันต้าน
เชื้อโควิดได้
เชื้อโควิดได้
ใช่ในห้องทดลอง
เข้าใจไหม ในห้องทดลอง
ใช่
นะครับ
อันนี้ก็เลยมาบอกคุณหมอว่าน่าจะเอามาต่อยอด
อ่า
คุณหมอประดิษฐ์ก็เลยมาต่อยอดน่าอย่างนั้นเอามาใส่อะไรดีคุณหมอประดิษฐ์ก็มานั่งปรึกษากัน
อ่า ครับ
ก็บอกคนกินกาแฟกันเยอะนะ
อ่า
น่าจะเอามาใส่ในกาแฟ
อ่า
นะครับแล้วก็ ขอจดทะเบียนตั้งแต่โควิดมารอบแรก
อ่า
ตอนมาติดกันรอบแรก
ครับ
แล้วก็หายไป
อ่า
ตอนนั้นเราก็พยายามที่จะทำผลการทดลองออกมาชิมออกมาต่างๆรสชาติออกมา
อ่า
ก็ไม่เสร็จ
ก็เรียกกันง่ายๆว่าคุณหมอประดิษฐ์เนี่ย ตั้งใจว่าเอากระชายขาวเนี่ยมาใช้เป็นส่วนผสมหลัก
ใช่
นะครับเอาแล้วทำไมต้องใช้กระชายขาวคุณสมบัติมันเป็นยังไงกับภูมิคุ้มกัน
คือในกระชายขาวเรามีสารอยู่2ตัว
อ่า
คือโปรไลติน A และพิโนสโมบิน
ครับ
ซึ่งในห้องแลบเนี่ยพบว่า2ตัวนี้มันสามารถต้านเชื้อไวรัสได้
อ่า อ่า
ถูกไหมแต่เฉพาะในห้องแลบนะฮะแต่ส่วนออกมาแล้วเนี่ยจะต้านได้ขนาดไหนอันเนี้ย
อ่า
ก็อยู่ที่ ลูกค้าดื่มไปแล้วเนี่ยนะก็อาจจะไปทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น
ครับ อ่า
อย่างน้อย ไม่ได้ 100% อาจจะได้สักเกิน
อ่า
50% ก็ยังดีกว่า
ทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงนั่นคือเหตุผลของคุณหมอ
ถูก นั่น ของคุณหมอใช่
เพื่อนๆของท่านด้วยก็หลายท่าน
แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะเข้าไปทำรักษาอะไรต่างๆเรื่องของการรักษาการดูแลหรือต่อต้านเชื้อไวรัสต่างๆไม่ใช่
ไม่ใช่การรักษาแน่นอน อ่า
แต่เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองมากกว่า
แต่ด้วยความที่ว่าพฤติกรรมของคนดื่มกาแฟอยู่แล้ว
ใช่
คุณหมอก็เลยออกแบบให้คนดื่มกาแฟ
ครับ
แทนที่จะดื่มกาแฟแล้วไม่ได้อะไรได้นิโคตินเนี่ยดื่มกาแฟแล้วได้ภูมิคุ้มกันสุขภาพดี
ได้สุขภาพได้ภูมิคุ้มกันใช่
นั่นคือเหตุผลใช่ไหม
ถูกฮะเพราะว่าในนี้
มันผสมเยอะไหม
มันไม่ได้มีแค่กระชายขาว
อ่า
มันก็ยังมีส่วนผสมที่ทำให้เกิดฤทธิ์เช่นกระชายดำ
อ่า
ขิงขมิ้น
อ่า อ่า
พริก
อ่า
โสม
อ่า
นะฮะ
เรียกว่าสนับสนุน
สนับสนุนสมุนไพรไทยและที่สำคัญคือคนเป็นเบาหวาน
สินค้าไทยอ่า อ่า
ก็ทานได้เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาล
อ่า
เป็นซูคราโรส
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ใส่พวกไอ้ครีมเทียม
อ่า
มาก็ใช้ น้ำมันมะพร้าวแทน
คือคุณหมอแล้วก็กลุ่มคุณหมอเนี่ย
ครับ
มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัย
ใช่
แล้วก็ให้ประโยชน์กับสุขภาพมากกว่า
เป็นหลักเลยล่ะ
เป็นหลัก
ครับ
เห็นว่าเขามีวิสัยทัศน์ ถึงขนาดที่จะส่งไปทั่วโลกเลยเหรอ
ก็ตั้งใจส่งทั่วโลกเพราะว่าการที่ใช้ชื่อว่าโควิดซึ่งเปลี่ยนจากตัว
อ่า
C เป็นตัว K เนี่ย
อ่า
คือเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าเราต้องใช้แบรนด์นี้
อ่า
เพื่อให้คนเข้าใจว่าสินค้าเราเนี่ย เน้นเรื่องสุขภาพ
อ่า
ในการดูแลภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง
ครับ อ่าอ่า
นะฮะคราวนี้ เราเชื่อว่ามันก็ เรื่องจากตัวโลโก้เนี่ยเห็นเป็นรูปมงกุฎเลย
ครับ
ชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
สิ่งที่คุณหมอต้องการก็คือว่าถ้าเกิดสามารถกระจายไปทั่วโลกได้
อ่า
แล้วก็ในประเทศได้เนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้กาแฟของเราเนี่ย
อ่า
ทุกคนรู้จัก
รสชาติมันเป็นไงบ้าง
แหมก็ต้องบอกว่า
เท่าที่คนเขาดื่มกันแล้วกัน
เอาง่ายๆว่าก่อนจะมาเป็นกาแฟโควิดคอฟฟี่เนี่ย
อ่า
เราได้มีการผ่านการกระบวนการผลิตการชิมทดลองเนี่ยอยู่6 เดือน
ฮะ
กว่าจะมาเป็นกาแฟซองเนี่ย
ครับอืม
นะฮะซึ่งมีประมาณ15 กรัมเนี่ยนะฮะ
อ่า
แล้วก็ ให้ทุกคนที่เป็นมือคอกาแฟเนี่ย
อ่า
ชิมก่อนจะเรียกว่าอ่ะผ่าน
อ่า
แล้วก็ทดลองออกมาแต่เพราะว่าในรอบ2ที่ออกมาเนี่ยมันมาเกิดกระแสคือโควิดมารอบ2พอดี
อ่า อ่า อ่า
มันก็เลย ได้
ได้ทดลองกันต่อ
ออกมาจำหน่าย
อ๋อเอามาจำหน่ายแล้วเขามีรูปแบบการจำหน่ายยังไงถ้าเกิดผู้ชมก็ชมอยู่เนี่ยเอ้ย
ได้อย่าง
คุณขายคนเดียวเหรอแล้วถ้าเขาจะขอเป็นเอเย่นต์เนี่ยแสดงว่าอันนี้ที่ใช้กระชายขาวเป็นหลักเนี่ยเป็นเจ้าแรกของประเทศเลยหรือเปล่าหรือว่า
ก็น่าจะเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวณตอนนี้นะฮะณตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นในการจำหน่ายเราก็เลยคิดว่าในการตลาดเราเนี่ยเราจะวาง
เจ้าแรกเจ้าเดียว อ่า
position เป็น1ตัวแทน1จังหวัด
หนึ่งตัวแทนหนึ่งจังหวัด
1ประเทศ1ตัวแทน
อ่า
นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะอยู่ในประเทศไหนก็ได้ในโลกใบนี้
อ่า
คุณก็สามารถมาเป็นตัวแทนจำหน่ายได้โดยคุณซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิต
อ่า ครับ
นะครับโดยเป็นสูตรของเราเนี่ย
อ่า อ่า
ในแบรนด์โควิดคอฟฟี่
อ่า
ใน1จังหวัดเนี่ยคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยก็แล้วแต่
อ่า อ่า
คุณก็ได้เป็นตัวแทน1จังหวัด1 ตัวแทนได้เลยโดยไม่มีใครไปแข่งขายกับคุณในจังหวัดนั้นเลย
อ่า ฮะ มันต้องใช้เงินเยอะไหมล่ะ
ก็ต้องบอกว่าเงิน 100,000 บาทหลายคนอาจจะมองเยอะ
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะแล้วก็
หมายความว่า100,000 บาทนี่ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดเลยเหรอ
ใช่แต่ได้สินค้าไปด้วยนะครับไม่ใช่เก็บเงินมา
อ่า
100,000 แล้ว ไม่ได้ของอะไรไปเลย
ถ้า100,000 บาทเนี่ยลงทุน100,000 บาทเนี่ยเขาจะมีกำไรประมาณนักเท่าไหร่
ก็ 100,000 บาทเนี่ยนะฮะ ต้นทุนเนี่ย ต่อห่อเนี่ย ที่ขายอยู่ใน590เนี่ยราคาโชว์อยู่เนี่ย
อ่า
590 บาท
590ครับอ่า
แต่ตัวแทนเนี่ยซื้อได้ในราคาห่อละ300
โอ้ มันก็น่าทำเป็นธุรกิจกาแฟเลยถ้าอย่างนั้นกำไรดี
ใช่ เพราะกำไรเนี่ยจากราคาขายปลีกถูกไหมฮะแต่ 1ตัวแทนเนี่ยไม่ได้บอกว่าคุณสามารถขายได้ราคา590คุณอาจจะไปตั้งเป็นเอเย่นในจังหวัด
อ่าครับ อ่า อ่า
อำเภอตำบลหมู่บ้านคุณก็สามารถสร้างได้เพราะว่า
อ่า อ่า
คุณคือตัวแทนจังหวัดเพราะฉะนั้นการตลาดต่างๆเนี่ยเราจะเป็นคนควบคุมจากส่วนกลาง
แล้วคนดื่มกาแฟงานเลี้ยงก็กาแฟงานแต่งก็กาแฟงานบวชก็กาแฟงานสัมมนาก็กาแฟถ้าคิดดีๆผมว่า มีโอกาส มีโอกาสลืมตาอ้าปากเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นผมบอกว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยมันมีโอกาส
อืม อ่า
แต่ถ้าบางคนมองว่าโอ้โห100,000 บาทไม่มีไม่รู้จะไปหาที่ไหนที่เราต้องตีราคาที่ 100,000 บาทเพราะมองว่าถ้าต่ำกว่านี้
อ่า
หรือน้อยมากกว่านี้
อ่า
กลัวจะเสียแบรนด์โควิดคอฟฟี่เพราะบางคนอ่ะมาซื้อไป
อ่า
5,000 10,000
อ่า
พอเริ่มการตลาดแล้วรู้สึกมันยากจำนวนเงินมันน้อย
อ่า อ่า
เลิกทำ
อันนี้หมายความว่าคนที่เขาเป็นเอเย่นเนี่ยเขามาลงทุน100,000
แบรนด์เราเสียได้
บาทเขาซื้อไปเขาก็ได้สิทธิในจังหวัดนั้นเขาก็ไปทำการตลาดเอา
ใช่ ทำสัญญาเลยครับมีสัญญาทำเอกสารถูกต้อง
แล้วถ้าเกิดว่า โอ้ทั้งจังหวัดที่เขาดื่มกาแฟกันเนี่ย
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะส่วนแบ่งการตลาดใช่ไหม
ส่วนแบ่งการตลาดใช่
สมมติว่าดื่มอยู่ ห้ายี่ห้อ
ใช่
เพิ่มขึ้นมาอีกยี่ห้อหนึ่ง ผมว่าก็เป็นตัวแทนขายกาแฟก็ดีไม่น้อยนะ
ผมว่าวันนี้เราไม่ได้มีคู่แข่งกับตลาด
อ่า
นะเรามีแต่คู่ค้า
อ่า
อาจจะบางคนอาจจะติดแบรนด์ตัวนี้แบรนด์ตัวนี้ตัวนี้ก็ทานไปเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณมองว่าโควิด
อ่า อ่า อ่า
Coffee เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเพื่อสุขภาพ
อ่า อ่า อ่า
ดื่มเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันดื่มเพื่อสุขภาพอีกตัวหนึ่งอย่างน้อยในช่วงที่มันเกิดกระแสแบบนี้
อ่า อ่า อ่า
เราดูแลตัวเองสักหน่อยนึงไม่ต้องไปกังวลใจถูกไหมครับไม่ต้องรอวัคซีนจะมาหรือเปล่าเราไม่รู้
อ่า อ่าครับ อ่า
อย่างน้อยดื่มไว้ก่อน
มาแล้วแต่ยังฉีด
ฉีดได้ไม่ได้ยังไม่รู้ถูกไหม
อ่า
เราก็ทานตัวนี้ไว้ก่อน
ทีนี้มันมีกี่อย่างเห็นห่อสีเขียวกับสีน้ำตาลเนี่ย
บางคนทานกาแฟไม่ได้ครับ
อ่า
ก็ทานเป็นโกโก้
คุณสมบัติของโกโก้นี่มันก็ดูแล็
ก เหมือนกันทุกอย่างใส่สินค้าเหมือนกันหมด
อ่า
เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ทานกาแฟอาจจะมีผลต่อเรื่องของ
อ่า
ไม่เคยทานและใจสั่น
อ่า
ก็ทานโกโก้แทนซะ
โกโก้นี้มาบำรุงสมอง
ก็จบ โกโก้ดีมากครับเพราะโกโก้เนี่ยบำรุงสมอง
อ่า
นะครับแล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดี
อ่า
การสูบฉีดของกระแสโลหิตดี
อ่า
อันนี้ก็เป็นส่วนช่วย
อ่า
ในการดูแลสุขภาพเช่นกัน
สมมุติว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยมีศักยภาพหรือมีความสนใจ
ครับ
อยากที่จะรับกาแฟโควิดหรือโกโก้โควิดเนี่ยไปจำหน่าย
ครับ
นะครับผมอยากให้คุณคมบอกท่านผู้ชมตรงโดยตรงเลย อาจจะ มีเงื่อนไขรายละเอียดยังไงคุยกับท่านผู้ชมหน่อยเชิญเลย
ได้ครับก็ง่ายๆนะฮะ ติดต่อมาด้านล่างนะครับเป็นตัว Line แอดนะฮะตัวแอดแล้วก็ KOVID นะ
KOVID
KOVID นะครับไม่ต้องโทรนะฮะเพราะว่าบางทีโทรศัพท์มันรับไม่ทัน ใช้ติดต่อมาที่ Line
แอด
แอด KOVID
อ่า
เปลี่ยนจาก C เป็น K แล้วกันโควิด
อ่า
นะครับเราก็จะมีแอดมินติดต่อกลับไปนะ
อ๋อโคนี่ไม่ใช่โคไม่ใช่มาจากคมนะ KO นี่ไม่ใช่คมนะ
ก็แหมจริงๆก็มันก็เป็นคมก็ได้นะฮะแต่เอาไปว่าโควิดตัวนี้เนี่ยเป็นตัว
อ่า
C จากตัว C เป็นตัว K
อ๋อมีอย.เรียบร้อย
นะโควิด มีอย.เรียบร้อยนะครับ
นะครับ
ถูกต้อง นะแล้วก็ส่งได้ทั่วโลก
อ๋อ
นะแล้วเราก็จะให้สิทธิของท่านก็คือ1จังหวัด1ตัวแทนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านสนใจนะก็ลองทักทายเข้ามาแล้วเดี๋ยวพูดคุยกันแต่ที่สำคัญเนี่ยผมอยากได้คนที่มีทัศนคติ
ครับ อ่า
มี mindset ที่ค่อนข้างจะเข้าใจว่า ในภาวะแบบนี้นะครับมันเหมาะไหมที่คุณจะตัดสินใจร่วมธุรกิจกับเรา
อ่า อ่า
นะครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นระบบแบบเอเย่นอ่ะนะ
เป็นเอเย่นครับไม่ได้เป็น
ใช่ไหมเป็นตัวแทน
MLM ไม่ได้เป็น MLM เป็นเอเย่น
อ่าอ่าอ่า
ก็คือคุณได้สิทธิ์ก็ได้ทำเลย
ผมคิดว่าบุคคลจะบอกเบอร์โทรเขาหน่อยนะอย่างน้อยก็ อาจจะคุยในรายละเอียดแรงต่างเพิ่มเติมนี่ไลน์แอดมันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องตรงนี้
ไม่พอไลน์แอดปั๊บผมจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับแล้วก็โทรหาเลย เพราะว่าเรามีแอดมินดูแล24ชั่วโมง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องห่วงว่า จะติดต่อช้าติดต่อยาก
อ่า
นะครับแต่บางทีเบอร์โทรเข้ามามันมีสายซ้อนสายอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า
อาจจะ ไม่เราไม่ทราบเป็นใคร
อ่ะ1 นาทีสุดท้ายอยาก พูดอะไรและขอบคุณอะไรใครเชิญเลยครับ
ก็ขอบคุณนะครับรายการนัดพบคนดีนะครับคุณดอนแดนสวรรค์นะฮะแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับว่า ในภาวะวิกฤตนะครับผมอยากจะฝากข้อคิดไว้สัก ประโยคนึงนะเขาบอกว่าอย่าใช้เวลาทั้งชีวิตหาเงินนะครับให้ใช้เสี้ยวหนึ่งของชีวิตหาเงินเพื่อใช้ตลอดชีวิตอันนี้เป็นสโลแกนของแจ็คหม่านะฮะผมก็เลยคิดว่า ในภาวะวิกฤตซึ่งอาจจะ2ปีนี้3ปีนี้ถ้าเกิดเราคิดว่ามันเป็นโอกาสของเราในจังหวัดที่เราอยู่เนี่ย ก็ลองใช้โอกาสนี้เพื่อตัวเราเองและครอบครัวครับ
โอเคครับท่านผู้ชมครับก็นักการตลาดสร้างสรรค์คุณคมเกิดทรัพย์เล่าให้ฟังก็เพลิดเพลินเพราะบางทีท่านผู้ชมที่ตกงานไปแล้ว แล้วก็บางท่านก็เพิ่งเกษียณกำลังมีเงินก้อนหนึ่ง นะครับ อย่าหลงไหลไปกับกลุ่มแชร์ลูกโซ่นะครับ เพราะว่ากลุ่มแชร์ลูกโซ่เนี่ยมาประเภทแบบรวยเร็ว รวยแบบไม่น่าเชื่อนะครับแล้วก็ติดคุกเร็วนะฮะเพราะฉะนั้นต้องหลีกเลี่ยงแต่ว่าเอาแบบสบายๆนะครับวันนี้เราก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็ขอบคุณคุณคมเกิดทรัพย์ด้วยน่าจะเป็นประโยชน์มากขอบคุณคุณคมครับสวัสดีครับลาเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับ